สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปย่างป่านะคะ แลง โอ้ยบ่แม่นแลง มื้อนี้บ่ายวันพฤหัสที่เก้าเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบค่ะ สิพาไปย่างป่าใกล้ๆบ้านนะคะ ไปกันเลยค่ะ ป่าในเมืองเงียบๆค่ะ ดอกสนอีกแล้ว ดอกสนเอาไว้เสี่ยงโชค ป่าในเมืองค่ะ มื้อนี้ยังบ่มีไผออกมานะคะ เพราะว่าหลายคนก็อยู่ในช่วงเวลาทำงานหรือบางคนก็อาจจะไปต่างจังหวัดบ้านพักตากอากาศนะคะ เลิกงานอาจจะมีคนมาวิ่ง เดี๋ยวเราย่างต่อกันนะคะ บรรยากาศป่าเงียบๆค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวไปแอบเบิ่งบลูเบอร์รี่กัน มีไหมเอ่ย มีอยู่นิดเดียวค่ะ สงสัยไกลคน หรือบ่งั้นก็แดดส่องบ่ถึง ตรงนี้บ่ค่อยเยอะค่ะ มีแต่ใบ ใบบลูเบอร์รี่ บรรยากาศตอนกลางเว็นนี่น่าย่างค่ะ เพราะว่าคนไม่เยอะ แต่ถ้าหม้องใดที่เปลี่ยวๆนะคะ ก็บ่ควรจะมาย่างคนเดียวนานๆนะคะ เดี๋ยวก็สิฟ้าวย่างออกไปตรงที่มีน้ำมีคนแล้วค่ะ ย่างต่อเนาะ <coughs> มาหม้องป่าหม้องสวยงามอีกแล้วนะคะ พอดีมาเจอหม้องนี้ค่ะ ตรงคุ้มๆหม้องนี้มันจะมี เห็นบลูเบอร์รี่กำพรึบเลย ก็เลยต้องพาแวะเบิ่งจักหน่อย เบิ่งค่ะ นี่คือบลูเบอร์รี่ แล้วย่างเข้าไปนี่ก็ต้องระวังแหน่จักหน่อยนะคะ อาจจะมีพวกงูพิษค่ะ นี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราย่างเข้าไป บ่สมมุติละย่างเข้าไปเลย โอ้ย เสียวไส้เหมือนกันนะเนี่ย อือหือ บลูเบอร์รี่เพียบค่ะ เพียบเลย เพียบเลยค่ะ เห็นบ่คะ โอ้โห มันเยอะ มันเยอะจังเลย เก็บดีบ่เนี่ย จะเก็บดีไหมเนี่ย อืม โอ้โห ข้างในนั่นเนี่ย สีดำเลยค่ะ แล้วเราก็จะเดินดูนิดนึง อือหือ จะอยู่สิค่ะ โอ้ ถ้าเก็บมือนี่คงจะหลายชั่วโมง ถ้าเก็บด้วยมือ แต่ว่า มันสวยมากๆ โอ้ เบิ่งต้นนี้ค่ะ โอ้โห ดูต้นนี้ค่ะ อือหือ บ่มีหม่อง แทบจะบ่มีใบเลย มันสวยงาม เก็บเอาไปใส่แจกันดีปะเนี่ย อือหือ อันแบบนี้ยังบ่สุกนะคะ จะเปรี้ยว อือหือ นี่คือบลูเบอร์รี่ป่าค่ะ ลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ เมื่อกี้เห็น โอ้ย จับตรงไหนก็สีแดง เมื่อกี้เห็นตากับยายคู่หนึ่ง เก็บอยู่ค่ะ แต่มันเยอะเกินไปอ่ะ ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไร เบิ่งค่ะ คือบลูเบอร์รี่ พาเบิ่งซื่อๆแต่บ่พาเก็บเนาะ สะออนเฉยๆ ที่จริงเข้าป่าต้องใส่ไอ้รองเท้าบูทนำนะคะ กันไว้ อันนี้ก็ถ่ายไปเสียวไป อือหือ โอ้โห มันเยอะมากๆ มันหลายอีหลีค่ะ หลายอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห เหลียวลงไปนี่กำคึกมึกเลยค่ะ มีทุกต้น สงสัยปีนี้ แยมบลูเบอร์รี่มีทุกบ้าน มันเป็นป่าเลยค่ะ มันเป็นป่าแบบนั้นเลย มีทุกต้น ดำครึบเลย ย่างไปเหยียบไป ห้ามใส่เสื้อขาวกางเกงขาวเข้าป่านะคะ ช่วงนี้ อือ เก็บดีไหมเนี่ย เก็บดีไหมเนี่ย ย่างมองไหนก็มีแต่มองหัน มันมีเยอะมาก โอ้โห ต้องมีอุปกรณ์เก็บค่ะ มือสางสวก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  ดูดิ อือหือ รูดเลยค่ะ เก็บอีกละ เดี๋ยวพาเก็บแป๊บนึง ป่าสวยอีกหม้องหนึ่งค่ะ พยายามเฮ็ดจั่งใดน้อบ่ให้มือสั่น ป่าสวยค่ะ ถ่ายก่อนคนจะมา ป่าอีหลีเนาะ พอดีมาเจอสมุนไพรนะคะ อันนี้สมุนไพรก็คือ กรูบลา ภาษานอสเนาะ แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหญ้าเอ็นยืดค่ะ หญ้าเอ็นยืดเป็นยาพวก ยาแก้ปวด ลดอาการปวดนะคะ บ้านเฮาก็ไปเฮ็ดยาหมองเนาะ ไปครีม เฮ็ดครีมนวด ครีมทาเนาะ อันนี้ อันนี้ใบเขาจะใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ปลอดสารพิษนะคะ อาจจะบ่ปลอดขี้หมา บางนะ อันนี้ดอกค่ะ นี่ดอกของเขา มันจะมีเม็ดอยู่ในนี่ สามารถ อ่า แพร่พันธุ์ได้จากเม็ดของเขา แล้วก็มีรากอยู่ข้างล่างค่ะ เขาก็จะขึ้นมา ปีหน้าเขาก็จะขึ้นมาอีกค่ะ ใบใหญ่ค่ะ อยู่นี่พันธุ์เขาจะใหญ่มากๆนะคะ มันมีพันธุ์ใหญ่แบบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยก็มีนะคะ อันนี้ สามารถถ้าคนมีหลายๆคนที่อยู่ในยุโรปที่เอาไปเฮ็ดยาหมองค่ะ อันนี้คือ หญ้าเอ็นยืดเนาะ เอาให้เบิ่งซื่อๆว่ามัน มันใหญ่คัก มันใหญ่ อันนี้เกือบเท่า เท่าฝ่ามือยัง อืม ครึ่งฝ่ามือค่ะ อันนี้มันยังบ่ใหญ่เต็มที่ค่ะ มันใหญ่เต็มที่มันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ ใหญ่กว่า เข้ม สีเข้มๆ แล้วก็จะเป็นยาได้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นิดหน่อยนะคะ พอดีเจอ กลุ่มนักท่องเที่ยวมั้ง บ่แม่นคนอยู่นี่ มาย่างป่า แล้วก็ หลงหม้อง เลยบอกว่าหมู่เจ้าย่างเข้าป่าเด้อ ว่าซั้น นี่คือป่าในเมืองค่ะ ป่าในเมืองแต่ก็สิมีป้าย ป้าย ป้ายบอกอยู่ว่า ให้ เว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน Hold avstand. ถ้าเจ้าของมักไปในป่านะคะ สิ่งที่มักเฮ็ดก็คือ เก็บดอกสนค่ะ ดอกสนสิเป็นอิหยังที่ ลางคนเขาเก็บช่วงนี้ค่ะ เก็บไว้ถ้าไป เอ่อ เฮ็ดประดับตกแต่ง เอ่อ ช่วงคริสต์มาส โยนไป เดี๋ยวสิพาย่างต่อ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ ในป่าของอยู่นี่เขาก็จะมีคนหรือว่าพวก เอ่อ คนดูแลนะคะ เกี่ยวของรัฐบาลเนาะ ก็สิมาสร้างทางย่าง เอาก้อนหินจากธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ มาสร้างทางย่างมาอำนวยความสะดวกให้คนอยู่ในประเทศได้ใช้พื้นที่ได้ใช้ธรรมชาติให้มันหลายที่สุดเนาะ นี่ค่ะ ก็สิใช้หินแบบนี้มาวางวาง หินก็จะได้จากธรรมชาตินะคะ หรือว่าอันใดบ่สวยงามเพิ่นก็จะตกแต่งอยู่ ขึ้นไปหั้นก็สิเป็นทางย่างอีกแบบหนึ่งค่ะ อยู่นี่จะเสียภาษีหลาย แต่ว่าก็คิดว่าคุ้มค่าค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเขามาปรับปรุง อ่า เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับหม้องให้คนดูแลสุขภาพเจ้าของ ให้ทุกทุกคนได้ใช้พื้นที่ในธรรมชาติได้เบิดทุกคนนะคะ เดี๋ยวย่างลงไปก่อน ถ้าผู้ใดมีเวลาย่างป่านี่ค่ะ มาย่างได้ทุกมื้อเลยค่ะ ไม่จ่ายตังค์ ไม่ต้องจ่ายตังค์ ของฟรี ต้นไม้นี่ก็คงจะเป็นร้อยกว่าปีขึ้นแล้วค่ะ ย่าง เดี๋ยวย่างไปแป๊บนึง เห็นบ่คะ ข้างในก็จะมีพวกที่นั่งให้พัก เพราะว่าเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ในป่า เพราะว่าหยัง เอ่อ อาจจะมีคนแก่หรือว่าคนที่เมื่อยนะคะ เขาบ่สามารถสินั่งทุกหม้องได้ตลอดเวลา เพราะว่าอยู่นี่มีหลายฤดูกาล ก็สิเฮ็ดเก้าอี้นั่งไว้ให้พักผ่อนเป็นส่วนส่วน หม้องใดหม้องวิวงามเขาก็เอาไว้เฮ็ดนะคะ ทุกคนสามารถนั่งได้ใช้บริการได้ อันนี้คือป่าคือธรรมชาติของฟรีในนอร์เวย์นะคะ อยากให้บ้านเรามีแบบนี้เนาะ ย่างเข้าป่าตอนนี้น่าจะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาในป่าเงียบสงบ ออกซิเจนก็หลายบ่ต้องไปแย่งไผหายใจนะคะ แค่ย่างเข้าป่าก็มีความสุขแล้วค่ะ อีกสักหน่อยเห็ดก็สิมาเนาะ ช่วงนี้ก็เก็บบลูเบอร์รี่ไปก่อน เดี๋ยวย่างต่อ หม้องนี้ก็อีกหม้องหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดหม้องนั่งไว้ให้คนนะคะ ไว้ถ้านั่งชมบรรยากาศ ผู้ใดมักนั่งก็นั่งเลยค่ะ มักนั่งแล้วก็ชมบรรยากาศ หม้องนี้คนสินั่งประจำค่ะ นี่คือธรรมชาติบรรยากาศฟรีๆของนอร์เวย์ พอดีหม้องอยู่นี่เป็นภาคใต้ของนอร์เวย์นะคะ ก็สิอยู่ในเมืองก็สิสะดวกสบายแหน่ อยากย่างขึ้นเขาก็สองนาที อุ๊ย นกเขามีลูกน้อยนี่หว่า มิน่าเธอถึงฮ้องเก๊กเก๊กกักกัก แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าอยากไปทะเลก็ใช้เวลาย่าง ถ้าย่างนะคะ ขา ขาสั้นสั้นคือคนไทยก็สิย่างประมาณสัก อ่า สูงสุดเจ็ดนาทีนะคะ ย่างอย่างเดียวนะ แต่คนย่างเร็วก็ห้านาทีนะคะ ฮอดทะเล สิไปทะเลหรือไปเขาก็ได้ค่ะ เพราะว่าถือว่าโชคดีแน่ค่ะที่อยู่ในเมืองเนาะ แต่ธรรมชาตินี่ นอร์เวย์เป็นประเทศที่รวยธรรมชาติมากๆค่ะ ไปไสก็บ่อึดธรรมชาติ อือหือ ต้องแอบไปเบิ่งนกตัวน้อยๆซะละ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง หม้องนี้คือหม้องเคยมาอัดวิดีโอเมื่อเดือนมีนาหรือเมษานี่ล่ะค่ะ ตอนนั้นก็สิมีเสียงนกกันเนี่ย เพิ่นฮ้อง โอ้โห มีลูกน้อยแล้ว โอ้ย อย่ามาจิกฉันนะ ฉันไม่ทำอะไร ฉันมาดูเฉยๆ โอ้ย ดูสิ โอ้ย เบิ่งอะ เบิ่งเบิ่ง ว้า เด็กๆ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ บ่เฮ็ดหยังดอก โอ้ อาหารเด็กตัวเล็กๆ อ๋อ ลูกเป็ดหรือลูกนกอะ ฮัลโหล อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค โอเคโอเค เออรู้แล้ว <laughs> สุชัน อืม นั่งเบิ่งบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนจะกลับบ้าน ตอนนี้จะสี่โมงแลงแล้วค่ะ ก็สิมีเสียงคน กรีดกราดแหน่จักหน่อย เพราะว่าเขาเด็กน้อยเล่นน้ำค่ะ เด็กน้อยเล่นน้ำอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ ก็บ่ไกลปานใดคนละมุมนะคะ หม้องนี้เป็นหม้องสงบค่ะ สงบ สงบก็คือบ่มีไผย่างมาแถวนี้ หม้องหน้าผาเล็กๆนะคะ หม้องนี้จะเหมาะที่อาบแดด แต่ว่าจะว่ายน้ำบ่ได้ค่ะ ถ้าคนอยากจะเล่นน้ำต้องลงไปใกล้ๆน้ำนะคะ ต้องมีหม้องกระโดดน้ำ ไปหาดน้อยๆจั่งซี้ หม้องนี้เหมาะสำหรับมานั่งชมบรรยากาศ ปล่อยอารมณ์ค่ะ นั่งเบิ่งน้ำนำกันนะคะ เบิ่งป่าเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างเข้าป่าแล้ว มื้อนี้ตื่นเต้นเจอเห็ดค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะย่างเข้าป่าไปเบิ่งเห็ดค่ะ เฮ้ย โอเคค่ะ ขอบคุณที่ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามที่มาชมธรรมชาติของนอร์เวย์นำกันนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้มีความสุขกับทุกมื้อนะคะ สวัสดีค่ะ